ครูแด่ผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียน ให้รู้รักสามัคคีภาคเพียรมีชีวิตห่างไกลยาเสพติด ครูแดอยู่ห่างไกลตามชายแดน ถึงแรนแค้นอย่างไรไม่เคยคิด
ข้อที่หนึ่ง
ขอเพียงเขาและเธอลูก
การขายบุหรี่ให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็น
มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์
เป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยใครตอบข้อนี้ว่าแบบนี้เป็นคำตอบที่
ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา ด้วยปัญญาความรักอบอุ่น ใจกล้าหาญเสียสละเป็นทุน
สอง ผู้ที่สูบบุหรี่จะเป็น
หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจ ร่วมออกตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติ เติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาส แค่หวังวาดอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดานไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่
ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมๆกัน
ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่
เด็กแดเป็นเด็กดี
ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล
เด็กแดเป็นเด็กดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ก็จะไม่เอา บุหรี่ก็จะไม่เอา เหล้าก็จะไม่ดื่ม ยาบ้าก็จะไม่ขาย
ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด
เด็กแดเป็นเด็กดี
พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย
บุหรี่ก็จะไม่สูบ
คือภาระของพวกเราตำรวจไทย
อ้าว บุหรี่ก็จะไม่สูบ
สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด
อ้าวอ้าว มึงจะสูบบุหรี่เหรอ
ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง
เหล้าก็จะไม่ดื่ม อ่า เหล้าก็จะไม่ดื่ม
มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ครูแด่ครูแด่ครูแด่คือเพื่อนแท้ร่วมทางสร้างชาติไทย
เรียน กล่าวคำปฏิญาณพร้อมๆกันเริ่ม
ให้มั่นคง
เป็นเด็กดี เด็กแดเป็นเด็กดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เย้